เอา
เอาพึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับเพียกับ กับอ่า อ่า อ่ะมาไม่เลี้ยวเพีย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
เอาล่ะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยเด้อกลับมาพบกับจ่าเหมือนเดิมนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากพวกมึงก็ subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อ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 มานะครับกลับมาหาแม่กันนะครับคลีโอพัตราราชินีของค่ายเกม พี จี เลยเออนะครับถ้าพระเอกนะครับเป็นราชาก็ไอแปะคาเชนวินราชินีก็ต้องเกมนี้นะครับหมุนหมุนกงล้อนรกโอ้โหนะครับคูณหนักมากๆนะครับแต่ขอให้ผ่านแล้วกัน นะครับวันนี้มาทุนหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเออทุนแค่นี้จะเล่นรอดไหมนะครับ ตามดูเลยนะครับเพื่อนทุนแค่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทเองเออน่าคิดน่าดูมากคลิปนี้จะเล่นแบบไหนเบ็ดเท่าไหร่นะครับตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยส่วนเรื่องกลุ่ม Lucky Time ขี้เกียจแจ้งแล้วนะนะครับก็ง่ายๆเลยแจ้งเก็บแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยก็แจ้งสามขั้นหลักๆ พี จี พี พี แล้วก็ joker นั่นเองนะครับเออแจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายแล้วก็ไปแต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมีได้มีเสียอยู่แล้วเอาเป็นว่าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วมานะครับ กดเลย กดเลยหมายเลขมาทุนแค่นี้นะครับรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกของกูด้วย ถ้าจำไม่ผิดนะ ร้อยสิบห้าเบ็ดหนึ่งบาท จะรอดหรือเปล่า ถ้ารอดก็คุ้มอะ ดอกแรกมา เอ้ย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 โอ้โหอย่างนี้แบบแบบนี้ผ่าน แบบนี้คงผ่านแล้ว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 โอ้โห ผ่านมุ้ย มานะครับหนึ่งบาทก็มีค่า ทุนร้อยสิบห้าโอ้โหอย่าว่าว เอ้ยโอ้โห ขนนกสองแถวเต็มอ่ะ เจ โอ้โหขนนกเมื่อกี้ โอ้โหคลิปนี้ถ้าแตกสามร้อยก็คุ้มแล้ว ร้อยสิบห้าเองเลยคีโอด้วย เอาละเอาละ หมุนผ่าน ลุ้นให้จ่ายอย่างเดียวคิวมาเอาก่อนเอาก่อนให้ตัวคูณไหลก่อน เออวายหนึ่งคูณยี่สิบเอ็ด อือหือ ไม่ไหลต่อเหลือหกหมุน คิวแม่งกระจายดีประมาณห้าหมุนสุดท้ายนะครับกูจับจุดได้ นะครับเวที่กูเล่นนะเวที่กูเล่นนะเวอื่นกูไม่รู้กูคงไม่เคยเล่น จะมาตามนัดไหม คูณยี่สิบเก้าตอนนี้ ร้อยสิบบาทเอาละคืนทุนมาแล้ว คืนทุนมาแล้ว เออมาเอาดิ โอ้โหในฟรีในฟรีเรื่อยๆโอ้โหแม่งเอ้ยเป็นวายแล้วงั้น โอ้โหถ้ากูแลกกันกูไม่เอาวะไม่เอาไม่เอาในฟรีวะไม่เอา ขอเป็นวายดีกว่าไหลต่อนะเออยังคุ้มกูอีกเอ้ยแม่มาโอ้โห แม่งเอ้ยไม่ไหล อุ้ยแม่สอง J โอ้โหแม่งตัวกากลงนั่นเลย J อีกหนึ่งจะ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  J ปั๊บปี้โอ้โหไหลไม่ดีเลย สามสิบเอ็ด ร้อยเจ็ดเก้า อยากให้จบไม้เดียวคูณสี่สิบเก้าแล้ว K มาสามห้าสิบสาม K สองเอาดิ เอาดิ หกสิบเอ็ด เอาสองมาหกสิบห้า อือลุ้นร้อยลุ้นร้อย โอ้โห คูณหกสิบเก้า โอ้ดอกนี้เท่าไหร่สองร้อยยี่สิบโอ้โห สี่ร้อยแล้ว บวกมาสามร้อยแล้ว สามร้อยห้าสิบเก้า อืมบวกมาแล้วแต่ยังไม่สุดเดี๋ยวกูกดต่อ มา มาวัดกันวัดกัน วัดกัน โอ้โหแม่งเอ้ย เบ็ดห้าเอาดิ แล้ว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 โอ้โห เกือบ มือสั่นหมดแล้วกูมือสั่นหมดแล้วเร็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 วเอ้ย โอ้โห งามไส้เลยกู โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้มันจะลดได้ไงเหลือสิบกว่าบาท เข้าฟรียากชิบหายเกมนี้แทบเป็นไปไม่ได้ โอ้โหแม่งเออไม่ต้องโทษใครโทษตัวเองเนี่ยบวกมาสามร้อยแท้ๆไอ้สัตว์ ก็นี่คือตัวอย่างนะครับเพื่อนๆอย่างที่บอกเกมแนวเนี้ยหมุนกงล้อเนี่ยให้จบสปินเดียวดีที่สุดนะครับได้แล้วควรชิ่งเลย โอ้โหทุนร้อยเจ็ดสิบบวกมาแล้วแท้ๆสามร้อยนะครับเสือก อยากได้ต่อเบ็ดห้าเรียบร้อยลงดำเลย โอ้โหโทษเกมไม่ได้โทษตัวกูเองนะครับเพื่อนๆได้แล้วอยากลุยต่อนะครับ คือพูดง่ายๆโลภนั่นเอง นะครับโดนเลย โดนเลยนะครับเพื่อน โอ้ยเสียดายว่ะนะครับคูณสวยด้วยนะครับหมุนตัน นะครับคูณหกสิบเก้าแต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆทำตัวเองแท้เป็นบทเรียนอีกรอบก็แล้วกันอ่ะก่อนจะไปฝากมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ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 